ใช่ค่ะ แต่ว่า เล่นชลบุรี โชคดีที่เล่นชลบุรีก็คือเสร็จจากงานบ้านหนูก็ไปดูลิเกกันต่อ ไม่สะดวกค่ะ สวัสดีจ้าคนสวย สวัสดีค่ะ ก็เอ้ยพ่อเบ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกคน โอ้โห พรุ่งนี้รอที่พิจิตรอ๋อโอเคครับ เจอกันครับ ใช่ พรุ่งนี้เล่นพิจิตร คืนนี้เราก็ไปพิจิตรกันเลย สวัสดีครับ เอ้า คนดูขึ้นเยอะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มา Happy Birthday No On กันนะทุกคน วันนี้มา Happy Birthday No On กัน ใช่ค่ะ แต่ว่า เล่นชลบุรี โชคดีที่เล่นชลบุรีก็คือเสร็จจากงานบ้านหนูก็ไปดูลิเกกันต่อ ไม่สะดวกค่ะ สวัสดีจ้าคนสวย สวัสดีค่ะ ก็เอ้ยพ่อเบ้า สวัสดีค่ะ